ทำไมเวลามีปัญหาชอบร้องไห้
ไม่ได้ชอบ
แต่มันเป็น feeling อะ
ทำไมฉันถึงร้องไห้พร่ำเพรื่อนักวะอะไรสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็ไหลตลอดเลยอะแกช่วยฉันหน่อยดิแกเป็นหมอนะเว้ย
ปัญหาของแกมันมาจากโรคภัยไข้เจ็บซะที่ไหนล่ะมันมาจากความรู้สึกชีวิตมีปัญหาปะล่ะ
ไว้ขนหน้าอกเลยเหรอ
จะเป็นแมนเนี่ยอาจจะต้องมีเก๊กส่งหน้าดูเข้มขึ้นบ้าง
นานา
โอ้ย
พ่อ
ครึ่งจมูกครึ่งปาก
แกอาจจะมีลูกไม่ได้แล้วว่ะ
เพราะ
แกเป็นโรคมดลูกเก่า
อะ มันเก่าได้ด้วยเหรอวะ
โบท็อก
ฮะ
หน้ายังตึงได้มดลูกฟีบๆทำไมจะตึงไม่ได้วะ
ฉันกลับละ
ใครกลับกูก่อน
โอ้ พ่อโอเคไหมอะ
อืมเพราะว่าหน้าฝหวานขึ้น
อ้าว แล้วอีกคนให้ฉีดตรงไหน
ไม่เอาแล้วนะมันไม่ใช่อ่ะ
พ่อบอกว่าใช่ มันเป็นนวัตกรรม
ดีเลยละพ่อปากพ่อเก็บน้ำไม่ได้แล้วอะ
ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะก็รีบใช้สิวะ
แล้วจะให้ทำยังไง
คนเขาจะท้องเขาทำไงกันล่ะ
แล้วจะไปทำกับใครอ่ะ
จักรจี อย่าถอดกางเกงอะไม่ถอดได้ไหมอะอย่าซ้ายไปกว่านั้นอย่าซ้ายไปกว่านั้น
ฉันแย่เธอก็รู้ดี ง้อฉันง้อฉันหน่อยนะ ในสิ ขอดีๆเขาแค่เป็นคนสำคัญ
ทำไมแกไม่อยากมีลูก
ฉันมีความรักได้แค่หน่วยเดียวอะ
เอ้า
ก็ถ้าเจอคนที่รักแล้วก็จะรักได้แค่ทีละคนอะแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูกถ้าต้องรักทีเดียวสองคนกลัวทำไม่เป็นวะ
คนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและแก
เราขอโทษนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ไม่ด่าเธอหรอก ไม่มีวัน
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดอีเตอร์แอปปะเนี่ยถามจริงถ้าเป็นห่วงตัวถ้ากูมีแฟนนี่จัดไปเลยแบบแรกๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้อีเห็ดเพาะ ถ้าเราจะด่าก็คงด่าประมาณนั้นนะแต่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 นี่เราไม่ได้ด่านะคือสมมุติอะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและแก